สัญญาสิบประการในฐานะแห่งการรักษาโลกด้วยอำนาจสมาธิอานน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกขุกิริมนนน์แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกขุคิริมนนน์ฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธ อันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะสัญญาสิทประการนั้นคืออ,อนิจจสัญญาอานัตตสัญญาอสุภสัญญาอาธีนวสัญญาปหานสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญา สัพพะโลเกอนะพิรตสัญญาสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาอาณาปานสติอานนอ์อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนภพิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปทานขันทั้งห้าเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอน,นิจจสัญญา อนุนอนัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานุนภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตารสเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาโพทัะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธรรมารมเป็นอนัตตาดังนี้ เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตสัญญาอานน์อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกขุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละแต่พื้นเท้าขึ้นไป ถึงเบื้องบนแต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจ ตับพังผืดม,ม้ามปอดลำไส้ลำไส,ส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระน้ำดีสเลดหนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหลอ่อ้อ นำมูดเป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอสุภสัญญาอานนอาทีนวสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากคือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะโรคที่หูโรคที่ปากโรคที่ฟัน โรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้มีพิษร้อนไข้เสื่องซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรื้อรังโรคฝีโรคกลากโรคมองคลอลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้าน คุธทาชโรคละอองโรคโลหิตโรคดีซ่านเบาหวานโรคเริมโรคผูพองฤทธิ์สีดวงทวารอาพาธมีดีเป็นสมุดฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุดฐานอาพาธมีลมเป็นสมุดฐานไข้สันนิบาต ไข้เพราะฤดูแปรปรวนไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกำลังเกินไข้เพราะวิบาก,กรรมความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะดังนี้เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญาอานน์ปหานะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานน์พิกขุในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาปาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรนเทากระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอากุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปนี้เรียกว่าปหาณสัญญาอานนวิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นปราณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปติทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่าวิราคะสัญญาอานนท์นิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์พิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นปราณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความดับเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่านิโรธสัญญาอานุนสัพพะโลเกอ,อนาภิรตสัญญา เป็นอย่างไรเล่าอานนพิกุในกรณีนี้อนุสัยในการตั้งทัพในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตัณหาอุปทานใดๆในโลกมีอยู่เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆนงดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัพพะโลเกอ,อนะพิรตสัญญา อานนสัพพะสังขารเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนภิกุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่าสัพพะสังขารเรสุอนิจจสัญญาอานนอาณาปานสติเป็นอย่างไรเล่าอานน ในกรณีนี้พิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกยาวเมื Milk, Milk, Club, Flow, Club, Milk, ่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกข the ัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร <ket> ้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตัสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตัสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้รพ,รรรรพร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข <ถ Woman S 2> ้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกขัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกนี้เรียกว่าอาณาปานาสติอานนถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกขุกิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการเหล่านี้แก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพิกขุคิริมาน์นฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ